กิจกรรมแรกนะคะเป็นเรื่องขนมเค้กของฉันค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของเราก็คืออาช่วยให้เด็กในพัฒนาการในเรื่องของคณิตศาสตร์ก่อนสู่เข้าสู่ชั้นประถมศึกษานะคะ เพื่อเข้าใจเศษส่วนอย่างง่าย แล้วก็เพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้ออาในเรื่องของการปั้นการหยิบแล้วก็การจับนะคะ โดยอุปกรณ์ก็จะมีเป็นแผ่นป้ายขนมเค้กนะคะ แบบนี้ก็คือเป็นรูปดินน้ำมัน เราจะให้เด็กเนี่ยปั้นดินน้ำมันเป็นรูปขนมเค้กกลมๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีป้ายคำสั่งค่ะในเรื่องของเศษส่วน ตัวอย่างนะคะเราจะให้นักเรียนเนี่ยทำการตัดเค้กเป็นรูปเศษส่วนอย่างในคำสั่งนะคะ ก็จะสั่งว่าให้ตักเค้กใส่จานเป็นรูปสองส่วนสี่ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะมีการสอนในเรื่องของเศษส่วนด้วยนะคะว่า ในวงกลมหนึ่งวงในรูปนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ส่วนถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามและส่วนที่สี่แต่ในใบคำสั่งนี้เราจะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งเค้กออกเป็นสองส่วนในสี่ส่วนนะคะก็คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองในสี่ส่วนทั้งหมดเราก็จะให้เด็กเนี่ย ตัดขนมเค้กโดยการใช้ไม้บรรทัดหรือว่าใบมีดพลาสติกนะคะลงในจาน อ่ะเดี๋ยวลองให้นักเรียนลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นแผ่นป้ายขนมเค้กที่เราได้ให้เด็กปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะอ่ะนักเรียนลองตัดสิคะให้ได้ตามแผ่นป้ายนี้ก็คือเศษสองส่วนสี่ค่ะอ่ะแบ่งขนมเลยค่ะ สองส่วนสี่ อ่า ตัดได้เลยนะคะใช้เป็นไม้บรรทัดก็ได้หรือว่าเป็นมีดพลาสติกก็ได้ อ่าอันดับแรกนักเรียนก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนตามภาพก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะตักขนมเค้กออกสองส่วนค่ะนักเรียนอ่าตักมาเลยค่ะสองส่วน โอ้เค้กก้อนนี้น่าจะอบนานนะคะแข็งเชียว อ่าโอเคนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ อ่าเราก็จะมีป้ายคำสั่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอย่างตัวอย่างนี้ก็จะเป็นอ่าหนึ่งส่วนสองนะคะตามนี้เลยแบ่งออกมาจากหนึ่งในสองนะคะเป็นรูปขนมเค้ก
กิจกรรมต่อมานะครับ จะเป็นจำนวนเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะครับ คือให้เด็กสังเกตเศษส่วนเบื้องต้นนะครับ การเริ่มกิจกรรมนะครับ เราก็จะสอนเกี่ยวกับว่าเศษส่วนตามสีนะครับ อย่างเช่น อย่างเศษส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสองส่วนสี่ ซึ่งเบื้องต้นแล้วครูจะอธิบายยกตัวอย่างเช่นแตงโมนะครับ แตงโมหนึ่งผล ถ้าจะแบ่งให้นักเรียนสี่คน ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้นะครับ หนึ่งส่วนสองนะครับ ก็จะให้นักเรียนคีบตัวคีบนะครับ ตัวหนีบมาหนีบที่หนึ่งส่วนสอง ต่อมานะครับก็เป็นสีแดงสองส่วนสี่นะครับเด็กก็จะเอาตัวสีแดงที่เป็นสองส่วนสี่เอามาหนีบต่อกัน ก็จะจับคู่ตัวหนีบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จบในส่วนของกิจกรรมจับคู่เศษส่วนที่เท่ากันนะครับ
ต่อไปจะเป็นกิจกรรมชื่อกิจกรรมว่าเศษส่วนที่หายไปค่ะ คือเราจะเริ่มแรกเลยนะคะ เราจะสอนเรื่องเศษส่วนกับให้นักเรียนก่อน ต่อไปเราจะมี บอร์ดความรู้ค่ะ เป็นสื่อความรู้เกี่ยวกับเศษส่วนนะคะ เราก็จะจับกลุ่มเด็กก่อน แล้วก็แกะ แกะชิ้นส่วน ของแต่ละวงออกมานะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะแจกชิ้นส่วนนี้ให้เด็กแต่ละกลุ่มนะคะ ให้เด็กแต่ละคนนะคะ ให้ช่วยกันเอามาติดค่ะ เอามาหาว่าเศษหนึ่งส่วนสี่อยู่ตรงไหน แล้วก็มาติด เศษหนึ่งส่วนสามอยู่ตรงไหนแล้วเอาไปติดค่ะ
กิจกรรมปอมปอมช่วยนับนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ เราจะให้เด็กได้นับเลขหนึ่งถึงสิบได้นะครับนี้อุปกรณ์นะครับเราก็จะทำใช้จากแกนกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะครับนำมาประดิษฐ์แล้วก็ตกแต่งตัวเลขให้สวยงามนะครับ โดยกิจกรรมนี้ก็คือ จะเป็นไม้ไอติมนะครับเลขหนึ่งซึ่งเราจะสอนเด็กว่าหนึ่งก็คือมีปอมปอมมีตัวนี้นะครับหนึ่งชิ้น สอง เราก็ดูจุดนะครับจุดสีเป็นเลขสอง สอง สามก็เป็น สามแบบนี้นะครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนหนึ่งถึงสิบนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะให้เด็กนะครับมาใส่ตัวปอมๆนะครับในช่องที่ถูกต้องนะครับยกตัวอย่างเช่น นักเรียนนะครับเด็กก็คือใส่ เลขหนึ่งใส่ช่องไหน
แล้วก็สอง สามแล้วก็ สี่ค่ะ ห้า
ตอนนี้ก็เด็กกำลังใส่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสิบระหว่างนี้เราก็สามารถบอกเด็กได้นะครับว่าให้เด็กออกเสียงตามนะครับ โอเคก็จุดประสงค์ก็คือเด็กสามารถนับเลขหนึ่งถึงสิบได้ครับสำหรับกิจกรรม นับเลขปอมๆนะครับ
ในเรื่องของการมานับผักกันเถอะนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ก็คือ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้รู้จักชนิดของผักแล้วก็สังเกตจำนวนแล้วก็รู้จักจำนวนของตัวเลขนะคะ โดยอุปกรณ์ก็จะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีตะกร้าผัก ในตะกร้าก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เพื่อเป็นการบอกให้เด็กรู้จักตัวเลขนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักกับชนิดของผักด้วย อันแรกนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย ผักอะไรคะ กะหล่ำม่วงนะคะชอบทานผักกันไหมชอบนะคะอ่ะชนิดที่สองค่ะ ชนิดที่สองเป็นผักชนิดไหนคะมองออกไหมเอ่ย อ่าเห็ดนะคะชนิดที่สามค่ะสีเขียวๆแบบนี้ ผักกาดขาวนะคะชนิดที่สี่ค่ะ แครอทนะคะชนิดที่ห้าค่ะอะไรเอ่ยเผ็ดๆพริกค่ะทานได้ไหมคะ เด็กๆคนไหนทานเผ็ดได้บ้างยกมือสุดยอดค่ะหลังจากนั้นเมื่อเด็กๆรู้จักชนิดของผักแล้วเดี๋ยวเราจะมานับใส่ตะกร้ากันนะคะอ่ะตะกร้าแรกหมายเลขอะไรคะครูสอนไปแล้ว หนึ่งเก่งมากอันที่สองค่ะ สองอันที่สามค่ะ เก่งมากนะคะไม่หลงกลแล้วก็ตะกร้าต่อไปค่ะสี่และ สามอ่ะมาดูในตะกร้าผักของคุณครูนะคะอันนี้เป็นผักลูกกะหล่ำปีม่วงเราก็นำไปติดในช่องหมายเลข หนึ่งเพราะมีกี่ชนิดคะ มีหนึ่งนะคะมีหนึ่งผลต่อไปตะกร้าที่สองจะต้องมีกี่กี่ผลคะ สองผลอ่ะครูก็จะเลือกเห็ดนะคะให้นักเรียนไปเลือกเอาอ่าแบบนี้ติดไปเลยค่ะแสดงว่าตะกร้าเลขสองมีจำนวนเห็ดทั้งหมดสอง ชิ้นตะกร้าที่สามค่ะ เป็นลูกผักกาดขาวนะคะมีกี่ชิ้นคะในตะกร้านี้ สามชิ้นเก่งมากค่ะอ่ะต่อไปแครอทค่ะแครอทแครอทในตะกร้ามีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ สี่ชิ้นโอ้โหเสียงดังฟังชัดนะคะตะกร้าสุดท้ายเป็นรูปพริกนั่นเองอ่าเราก็แปะไปในตะกร้าเลยค่ะมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย ห้าชิ้นนะคะดังนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของผักแล้วก็จำนวนแล้วก็ได้รู้จักตัวเลขนั่นเองค่ะ
กิจกรรมว่าแก้วนับจำนวนนะคะ เราจะมีอุปกรณ์คือจะมีแก้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเลขติดอยู่ตามจำนวนแก้ว อันดับแรกคุณครูขอให้เด็กๆช่วยกันนับก่อนได้ไหมคะ ตัวเลขที่หนึ่งเลขอะไรคะ แก้วที่หนึ่งเลขอะไรคะ ค่ะ เก่งมากเลยนะคะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมี อะไรนะ เราจินตนาการว่าเป็นอะไรดีคะ เป็นลูกอมได้ไหมคะ เป็น candy ได้หรือเปล่าคะ เราจะมี candy ให้นักเรียนนะคะ ใส่จำนวน candy ตามจำนวนตัวเลขนะคะ เรามาช่วยกันนับนะคะ แก้วที่หนึ่งเลขอะไรนะคะ ใส่ไปหนึ่งชิ้น ต่อไปแก้วที่สองเลขอะไรคะ ใส่ไปหนึ่ง สอง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบจำนวนค่ะ แก้วที่สาม หนึ่ง สอง สาม
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.